สวัสดีครับ โอ้ กำลังสิไปส่งรถ เออ น่า ลงเวมาหาแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้แหละนี่
โอ้ บ่เห็นหน้าโดนเลย โทรหาก็บ่รับ ตั้งแต่สงครามเขาว่ามันพ่อใหญ่สมคกก็ไปอยู่ไปเสี่ยวกันล่ะ
ว่ามึงบ่ทันแล้วแม่ กูโทรหาสองสายสามสาย
โอ้ ไปใส่เบ็ด กลับมาแต่ตี 5 พุ้น
เอาลงซะ
เอ้ย เอาไปส่งอู่บ่
เอาไปส่งอู่เลย มันเรียบร้อย
คันนี้เขามัดจำไว้ เขาจ่าย เขาซื้อไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ลูกพี่ข่อยสิมาญาติซื้ออีก
คืนเลยเอา
คืนเงินวะ
คืนเงิน
คืนเงิน
โอ้ บ่ได้
ให้เราคืนเงิน
โอ้ย
มันก็เก่าๆ ซะมีละ
เออ
เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งฟิล์ม เบิ่งฟิล์ม อะไร แท็กใหม่ แท็กใหม่
อ่า อยู่เนาะ
ใช่กูรถเพิ่นเหลาคันเก่าอยู่
บ้า บ้า เออ มันขายคืนบ่น่ะ กูจะไปซื้อ
บ่เห็นหน้าโดน โทรหาก็บ่รับสายเลย โอ้ย
กูเฮ็ดไปคักปานนั้นล่ะ
มื้อนั้นไปนำหาอยู่อู่ก็บ่เห็น เห็นแต่ห้อยไว้นี่แหมโอ้ย
มันยาก
ข่อยก็ยาก เพราะข่อยบ่ได้ไปหาลาวคือกัน
ยากละ มันยากย้อนมันรวย พวกมึง ตาย เดี๋ยวก็ตาย
เออ
บ่เกิน 3 ปี กูจะได้ไปเบิ่งมึงอยู่โรงพยาบาล
แน่ โอ้ อีกละ ไปว่าเราไปยังไงมาจั่งใดหนอ โทรหาก็บ่รับ ไปหาก็บ่เห็นนี่แหม ก็สิว่าเบิดปัญญาสินำหาหั่นตั๊วเนาะ
อยู่แบบลึกลับแล้วกูเดี๋ยวนี้
หาตัวยากได้เพิ่น
หาตัวยากแล้ว เดี๋ยวไปใส่หม้อนำเขาก็บ่ได้ไปอยู่นี่
พุ่นน่ะ ขี่รถเก๋งอยู่เด้อยู่นี่ ผมไปใส่เบ็ดมาดิมื้อเช้า กำลังกลับมามื้อเช้านี่ อย่าถามว่าพร้อมใช้ สภาพนี้พร้อมซ่อม ซ่อมนำ ใช้นำ
ปีอะไรนี่จ๊ะ
คันนี้ปี 57 ครับ
มันก็โดนแต่ก็ถือว่าใหม่อยู่นี่เนาะ
ครับ มันก็พอใส่ พอเบิ่งเอาฟ้าบ่กี่หลายแฮง ไปจั่งใดมาจั่งใด สะพอแต่ฟ้าฝนมันครึ้มมันนี่ดอก เคยว่านี่ เพิ่นกล้าเฮ็ดรถให้ลูกน้องเพิ่นนี่เนาะ
ยังติดแต่ยากอยู่ กูเฮ็ดแม่นขึ้นแม่ล่ะ กูว่ามันขึ้นบ่ได้ดอก
เอามาแล้วติ
อันเฮ็ดแล้วแล้ว แต่ว่า อ๋อ กูเฮ็ดแม่นดันมาแล้ว แต่ว่าอันให้ลิกบ่ทันมีจักขึ้นบ่ขึ้น กูหัวมันดอก
ถ้าบ่แล้วนี่ขนมาบ้านผม เดี๋ยวจัดให้ ปากเลส ปูเลสเรียบร้อยป๋า
เออ
ปากเลส ข้อเลสเรียบร้อย ตะแกรงสแตนเลสได้เจ้าสี่รอบอ่ะ
โทรหาแกมันก็ได้
โทร
บ่ แกยอมบ่นี่
แกยอมบ่ พี่เราให้กำไร 500 วะ
กำไร 500
กำไร 500 สิแกงเลสได้เจ้า
เออ โทรเลย เดี๋ยวดีเด้ ใจดีให้กำไรอยู่
นั่นน่ะ
โอ้ เรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
เออ แต่จังซี่ก็แน่ ไว้เฮ็ดขาย FC ก็ได้ มันไปเอาอัน
เอาอันนี้รถเดิมรถสวยไม่ใช่เหรอ
มันไปหาเก็บเอาอันของห้างน้ำมัน อันนั้นมาใส่ให้เขาแล้วก็ตัวเขาขายว่าดีเบิด ดีเบิด โอ้ย
ได้ไหน ได้การอยู่เนาะ
เอาท่า
เอาท่า ไปโลด ไปใส่ไปโลด แล้วว่ามาลัดซื้อรถเกี่ยวกันมาเลย <laughs> เห็นรถฮ้างหลายอยากซื้อ <laughs> เพื่อนอะ ไป <laughs> ฝนสิตกแล้ว ผมสิไปส่งรถครับ ผมสิไปส่งรถ โอ้ บ่ได้พ้อพ่อใหญ่เหลาโดน ผมไปหาอยู่อู่มื้อนั้นแกก็บ่อยู่ครับ แกไปเบิ่งงาน โทรหาก็บ่รับสาย จักเป็นอิหยังบุเพิ่น โทรศัพท์เพิ่นแบบใดเนาะ พู้นน่ะ ขี่รถเก๋งเปิดเปิดเปิด ไปหาอยู่อู่ก็บ่เห็นครับ <coughs> โทรหาแกก็บ่ค่อยว่างล่ะ ก็เลยบ่ทันได้พ้อกันนี่หลายเดือนแล้วครับนี่ กำลังมาพ้อพอดี ผมสิไปส่งรถครับ ผมจะไปส่งคันนี้ที่ทางไปห้วยแถลงนะครับ ไป เดี๋ยวจะเดินทางแล้วครับ ฟ้าฝนสิตกละ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ